เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดนัดชุมชนบ้านหัวหินนะครับ เป็นตลาดนัดชุมชนช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะครับ ที่นี่จะขายอาหารพื้นบ้านสินค้าพื้นบ้าน นอกเหนือจากนั้นมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูพร้อม ๆ กันครับ ตอนนี้แปดโมงเขาก็ยืนตรงยืนตรงพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ยืนตรง อ่า ความน่ารักของชุมชน เอาเอาหมูสักร้อย นี่มีหมูบดบดสดๆเลยทุกคน เห็นไหมฮะ ร้านนี้ขายดีครับ สุดยอด ที่หนึ่งในตลาดแล้ว
แม่ค่ะสวย
อ๋อแม่ค้าสวยฮะ อ่ามาดูว่าเขาขายอะไรนะครับ
ขายปลาย่างค่ะ
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างปลาทับทิมย่าง
อืมปลาดุกย่าง แต่ก่อนแต่ก่อนที่นี่เขาไม่นิยมเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้เขานิยมกันแล้วครับ <laughs> เขากินกันเยอะ อันนี้ก็จะเป็นขนมพื้นบ้าน เป็นกล้วยแขกของคุณป้านะครับ ทุกคน ป้านาขายแกงอะไรมั้ง
นั่นนะนั่งหมดเลย
นางบนไฟยำวัวโนด ยำหัวโนดอาหารพื้นบ้าน เมนูพื้นบ้านครับ มาซื้อได้ที่นี่นะ แกขายแกขายทุกอาทิตย์เลยยำหัวโหนดนะที่นี่นะครับ แล้วก็ แล้วก็ ผัดหมี่ ของแกเนี่ยจะจะมีตลอดเลย แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่ง จริงจังจริงจัง มีตลอดของแก หนังบนไฟหนังบนไฟก็มีตลอด หนังบนไฟกับกับแกงคั่วเหมือนกันไหม เอาไหมนะฮะ ไม่เหมือนเหรอ อ๋อส้มๆเปรี้ยวๆหวานๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเขาทำยังไงนะทุกคน
ที่เป็นออโต้
มันก็คล้ายๆแกงคั่ว
ว่าโรรักน้องจึงไม่อยากสน
ลุงโกกมาอีกแล้วลุงโกกร้องเพลงอีกแล้ว
ใจ
นี่ฮะ วงชาวบ้านวงชาวเกาะ
เพื่อนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา
สวยว่าเบื่อแล้วแม่ค้าคนนี้ปากนี่แดงแดงทุกวันเลย พอมันนึ่งเขาเขาเอาไปบด บดซึ่งใส่น้ำตาลซึ่งใส่แป้งข้าวเหนียวใช่ไหม อ๋อขูดเออขูด <laughs> ขูด ใส่แป้งข้าวเหนียวแล้วก็เอาไปนึ่งทุกคนก็จะประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่สีนะมันเป็นมันที่แบบออกสีเหลืองๆอันนี้ขายวุ้นวุ้นมะพร้าวนะครับ ของป้าอบก็มา เจอทุกครั้งก็เนี่ยของแกก็จะเป็นขนมพื้นบ้านขนมกวนข้าวต้มสามเหลี่ยม แล้วก็ ขนมคลองแคลง นะครับ อันนี้ส่วนส่วนนี้ก็จะเป็นโอท็อปของคุณป้าเขียวนะครับ เป็นไข่ในหิน อันนี้น้ำน้ำมักเหรอ น้ำมักป้าเขียวทำเองเหรอ อันนี้ก็เป็นปลาพันตะไคร้ ปลาจับตะไคร้ใบพวมลี่มันจะอยู่ในนานะ อยู่ตามชายฝั่งทุกคน นอกน้ำชุบแกงเลี่ยงได้ไม่นานใช่ไหมอืม พวมลีพวมลีทุกคน มันจะขึ้นตามในหน้าตามชายพลูอะนะ
ในปลูในปลู
เออ ตามชายพลูแล้วไม่นานนะทุกคน นี่ฮะ พวมลีพวมลี
ไม่สมคุณนายเนื้อเย็น
ผัดผัดเปรี้ยวๆฮะ
คนต่ำต้อย
ผัดผัดเปรี้ยวๆ
ด้อยศึกษา ยังตะกงเช็ดหัว
นี่ เบบีผมอยากกินอยู่สี่ห้าวันแล้ว หาอยู่ทุกคน นี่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 
บาทสิบบาท
เอาเอาเอาถุงหนึ่งถุงหนึ่ง
ใช่ไหม
นี่ฮะ
เอาตรงไหน
น้องชายเขาอยากกินอยู่
อ่า
คนท้องคนท้อง
อ่าคนท้องอ่าให้เขากินเลยคนท้อง
<laughs> อยากกินอยู่ อืม
ถ้าคนเกิดใหม่แม่กินนะ
จ้าจ้าคนท้องกินได้นะ
เออ
ข้าวเหนียวไหม
เอา
สิบบาททุกคน เอาไปให้เบบีเบบีอยากกินขนุนอยู่สองวันแล้ว ได้แล้วเอาไปฝากเบบีทุกคน เขาอยากกินอยู่ฮะ
อยาก
อ่าหนึ่งร้อยบาท
ไม่ได้ดาวคนเป็นดิแล้ว
สามชั้นทุกคน โลร้อยยี่แล้วเหรอ จากอะไร
น้าอก
จากร้อยหกโอ้
แล้วมาร้อยสี่แล้วมาร้อยยี่
ร้อยยี่แล้วนะครับ ตอนนี้ที่ตลาดชุมชนนะ เออที่นี่ขายร้อยยี่นะ ที่อื่นขายเท่าไหร่ก็ลองไปดูนะครับ ชัดเจนเลย อ่า หนังไก่ฮะ เราไปกินกับข้าว
เดินได้อย่างนั้น เพราะมึงสี่สิบห้าบาทตอนไหนอ่ะสิบห้ามึง
ใส่นี่ดีกว่า
ตกลงใครเต็มไม่เต็มมึง
<laughs> บ้านเราบ้านเราก็ก็อยู่กันอย่างนี้ทุกคน ก็อยู่กันแบบนี้แหละ อยู่กันแบบ
ได้ไหมทีนี้
ด่ากันมั่งชมกันมั่งเช้าเช้า อะไรกับหญิงนี่
เมื่อยี่สิบแบบ
ยี่สิบบาท เอ้ยผมว่าเอาปลาดุกไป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 กินกับส้มตำหน่อยดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำส้มตำทุกคน เอาปลาดุกสองตัวนี้ให้ผมดี อ่า เดี๋ยวเอาไปกินกับส้ม
บาทลดให้ด้วยยี่ห้าบาท
อ่า
น้อง
อันนี้ปลาส้ม
อนุญาต
ทำเองไงนี่
ไม่ก็ควัก
เอาเขาฝากก็
ยี่สิบบาท
ผลิตภัณฑ์บ้านเราทั้งนั้นแหละ
จ้า
เอาน้ำมะพร้าวดีกว่าสักแก้วอ่ะ ของชอบผมเลยน้ำมะพร้าวมัดพอดีร้อยหนึ่ง <laughs> หมดแล้วเอามาสองร้อยเช้านี้ทุกคน
เวลาปก
หมดเกลี้ยงเลยอ่ะน้องคิมอ่านี่
สวัสดีครับ
ใจ
ไก่คิมทุกคนไก่คิมไก่คิม
ไปแล้วเหลือใจ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อน้ำครับ กับซื้อขนม
มีลูกค้าไหมนี่
มีครับ มาเดี๋ยวออกก่อน
อืม ลูกค้ามีทุกวันฮะลานยอจมดาวจมดาวลานยอ
เออ ครับผม
ปังมากตอนนี้ ไปมาเยอะแล้วฮะรายการอะไรต่างๆ
ไปมาเยอะ
เอาไปมาเยอะแล้ว
ไปมาเยอะปากพะยูนนี่ไปมาบ่อยครับสัปดาห์หนึ่งประมาณสี่ห้ารอบ
อืม ราย รางวัลเยอะแยะมากมายฮะ
<laughs> พี่ก้อยร้อยยี่สิบนะพี่นะ
ครับ
ไปใกล้พี่ก้อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับน้องครับสวัสดีครับ หมดแล้วตังค์หมดแล้วผมกลับบ้านแล้วแม่ค้าแดงบ่นผมอีกเดี๋ยวไม่ได้ซื้อของแก
โลกนี้มีอะไรน่าแปลกจริง
เม็ดแร่เบียร์
เรื่องผู้หญิง
เอาไปแต่ไม่เบียร์กะคอยเอามาให้แต่ต่อ
สงสัย ข้างในคงเป็นของปลอ
เออ
อาทิตย์หน้า
ม สงสัยข้างในคงเป็นของปลอมโอ้แม่ยาหอมปลอมไว้หลอกคุณลุง
เออค้างไว้ก่อนดีกว่าทุกคนนะ ไม่ช่วยอุดหนุนแกนะ ห้าสองร้อยเม็ดแล้ว
ผู้หญิงไทยสมัย
เอาไปบ่ได้
เอาเอาน้ำพิมพ์กันน้ำพิมพ์กันนะ
เอาไปได้กี่สิบน้องบินกี่สิบไป
หน้าอก ใส่ฟองน้ำกันยุง
อ่ะสี่สิบ
เอาไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
กับยายของฉัน
เออเอาเอาอันนี้ยี่สิบ
ที่บ้านทุ่ง เอายายของฉัน
เมื่อยหมดแล้วเนี่ย
ที่บ้านทุ่ง
ไปแต่ก่อยเอามา
เอาไหน
ก่อนเสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ
น้ำพิมพ์อ่ะ เอามาอย่างละยี่สิบค้างไว้ก่อน
ล้าง
ค้างไว้ก่อนตังค์หมดแล้วเอามาสองร้อยเอง จริงๆโอนได้นะโอนได้นะแต่ว่าผมไม่อยากโอน
ไม่อยากโอน อยาก
อยากค้าง
อยากให้เป็นภาระกับลูกค้า
<laughs> อยากให้เป็นภาระกับแม่ค้า สี่สิบบาทนะ
ของไม่จริงจริงไม่สั่นไม่ไหว
เออถ้าลืมมันคือดอก
อะไรเขารักยายอะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเจอตรงไหนก็เอาให้แก
ก็ไม่ยอม
เผลอๆเดี๋ยวผมขับรถเอาไปให้แกที่บ้านครับทุกคน
ใส่ ข้างในคงเป็นของปลอ
นี่ฮะ ลุงโกกลุงโกก
ม สงสัยข้างในคงเป็นของปลอมแม่ยาหอมปลอมไว้หลอกคุณลุง
ไปแล้วกลับแล้ว นี่ฮะ สองร้อย ทุกเช้าของวันอาทิตย์นะครับตลาดชุมชนบ้านหัวหินในตำบลเกาะหมากนะครับหกโมงเช้าถึงประมาณสิบโมงนะครับทุกคนมาเที่ยวได้ครับ ช่วงเช้าๆคนก็จะเยอะหน่อย พอสายแล้วก็คนก็จะซาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมาแต่เช้านะครับ